เนื้อจมูกหนามาก ไปเสริมจมูกให้พุ่งๆไปเลย ไม่ทะลุหรอก เพราะเนื้อหนาจริงหรือเปล่า อ่ะ ไม่จริงเลยนะคะ คนที่เนื้อจมูกหนาเนี่ย อย่าคิดนะว่าความเสี่ยงของซิลิโคนทะลุจะน้อยกว่าคนที่เนื้อบาง หมอว่าเผลอๆอ่ะเสี่ยงทะลุมากกว่าคนที่เนื้อบางอีก เพราะว่าเนื้อจมูกที่หนาค่ะ ความยืดหยุ่นมันจะต่ำ เนื้อหนาสังเกตยังไง ก็ให้สังเกตไปที่ขอบรูจมูกตรงนี้นะ คนที่เนื้อหนาเนี่ยขอบตรงนี้ค่ะจะหนาหนาเตอะออกมาเลย ทีนี้เนี่ย คนที่เนื้อหนาอย่างเงี้ยนะคะ มักจะมีลักษณะของเป็นสิวบ่อยๆ ที่จมูกร่วมด้วย ผิวมันร่วมด้วย รูขุมขนใหญ่ร่วมด้วย แล้วก็มักจะมีสิวเสี้ยนเยอะร่วมด้วย อันนี้มันก็เป็นปัจจัยที่รวมๆกันทำให้ ผลของการเสริมจมูกอะออกมาไม่ค่อยดี เสี่ยงติดเชื้อ เพราะว่าสิวเสี้ยนเยอะ แล้วก็เสี่ยงทะลุด้วย เพราะว่าผิวอ่ะมันไม่ยืดหยุ่นค่ะ มันแน่นค่ะ ยิ่งถ้าไปเสริมแบบโด่งๆนะ ยิ่ง โดน ซิลิโคนกดและทะลุได้ง่ายขึ้นไปอีกนะคะ อย่างรูปตัวอย่างที่หมอโชว์ให้ดูก็คือเป็นเคสที่เนื้อหนานะ แล้วไปทำ open มานะ แล้วก็ตัดปีกจมูกมาด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยซิลิโคนทะลุมาที่ปลายจมูกเกิดความผิดรูป และรูจมูกตีบนะคะอ่ะภาพขวาหลังแก้ก็คือหมอใช้กระดูกอ่อนของคนไข้เองกระดูกอ่อนหูในการยืดปลายจมูกยืดคอลูเมล่าลงมา อันนี้ก็คือถ้าเราแก้ด้วยเทคนิคไม่ใส่ซิลิโคนมันก็ไม่ทะลุนะคะ